วันนี้จะมาลอง ดึงเบรกมือเนี่ยฮะ ผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 60โอเคลองเล่นนะครับ วิ่ง 60 แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้น แล้วดูการทรงตัวรถว่าจะบิดซ้ายบิดขวาหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เนี่ยครับ นี่เหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมเลือกใช้มิตซูบิชิ ที่ผมใช้อยู่ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ผมเคยลองเล่นมาแล้ว เชฟ อีซู มิตซู แต่โตต้าไม่เคยครับฟอร์ดไม่เคย อันนี้ก็เพิ่งลอง3ยี่ห้อนะครับ แต่ผมก็ว่าดีทุกยี่ห้อ แต่ว่า พอลองเราลองไปเนี้ยกรณีฉุกเฉินเบรกเนี่ยฮะ ที่ตรงที่สุดเนี่ยคือมิตซูลองเล่นดูนะครับ